อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะแหมก็สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาทำการเล่นปืน Shadow Demon M กันดีกว่าในคลิปนี้นะฮะก็มาฮะด้านหน้ามีคนเอาเฮ้ยแม่งวับหายไปเลยชิบหาย แม่งเซิร์ฟแหลกฮะระเบิดไปกินเลยมึงไอสัตว์วิ่งหนีฮะวิ่งหนี วิ่งตามไปดิ เอาเฮ้ยหวัดดี <laughs> เรียบร้อยฮะลั่นหัวไปแบบเนาะเนาะไปดิ MSR ฮะคนนี้ เฮ้ยแก๊สลิงแก๊สลิงโดนไปดิไอสัตว์ เหมือนเก่งไอ้เหี้ยปืนแก๊สลิงอ่ะแม่งตาเมื่อกี้แบบยิงรัวๆโอ้โห <laughs> จ้าเอนะฮะ เอาเฮ้ย หวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้โหไม่ยิงไม่โดนเลยชิบหายแล้วปืนดาร์กเลยฮะ นั่งหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์เหมือนหล่อไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดแต่ไอ้ที่มันนั่งยิงเนี่ยฮะ มันไม่หล่อหรอกพวกมึงอ่ะ โดนเลยฮะ คุณซอว่ะเอาเรื่องฮะเฮ้ยชิบหายแล้วเพิ่งเกิดกูหลบก่อน <laughs> เอาเฮ้ยแก๊สวิ่งมึงมาแต่อีเวน ปืนเดทฮะปืนเดท ลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปเลยฮะผมเนี่ย เฮ้ยหลบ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  กูขึ้นละขึ้นแป๊บหนึ่งฮะ มีคนตรงนี้ ระเบิดไป ตรงนี้มีฮะหวัดดีนายเอายิงใคร <laughs> หันหลังไปยิงใคร เฮ้ยมีคนมาอีกแล้ว ชิบหายแล้วฮะ เฮ้ยกระสุนหมด โอ้โหแม่งโดนระเบิดเลย เฮ้ยเกิดที่เดิมตรงนี้ฮะอ้าวสวยเลยงานนี้ มาจากไหนฟะเนี่ย อีหาลาก ตรงนู้นมีคนหนึ่งคนฮะ เราขอละกันนายเราขอลาดละกันนะดิอะดิ เรา8 คิวแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยหวัดดีฮะโอ้ปืน PT ซอปะเนี่ยคนนี้โอ้จ้าเอ๋แล้วฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ยโดนยิงตายไปแล้วเฮ้ยตรงนี้คนหนึ่งคนฮะ แต่แป๊บหนึ่ง ชักปืนมาก่อนแล้วกันโอ้ปูท่อซะด้วยคนนี้ reload พอดีเลยชิบหายมาก มาฮะเกิดตรงนี้ด้วยแป๊บหนึ่งนะเหมือนจะมีคนยิงกันตรงไหนปะเนี่ย ด้านหลังแล้วฮะตรงนี้นี่ไง PT ซอ โอ้โหได้อยู่ว่ะมีคนมาลาดอ่ะ แต่ผมได้คิวฮะเมื่อกี้นี้ได้คิวก่อนเกือบหัวร้อนละ อยู่ไหนเอ่ยพวกนายเรามาแล้วโอ้โห แม่งเพิ่งเกิดอ่ะไอสัตว์ อยู่ไหนพวกขี้อ่ะอยู่ไหน โอ้ปืนแก๊สริงก็ลั่นหัวแบบรัวๆเลยฮะ อยู่ไหนปะเนี่ยทีนี้คือไม่เจอฮะโอ้โหแม่งทีมนั้นนำไปแล้ว ไอสัตว์เอ้ยนี่ไงลั่นหัวเนาะเนาะไปดีน้อง อยู่ไหนวะ ยิงกันตรงไหนในนี้เลยในนี้แน่ๆนี่ไงแก๊สลิงแม่งยิงมาตะไกลเลยนะมึงมันรู้อ่ะไอ้เหี้ย ยิงเช็คมาก่อนเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โหทำไมปืนนี่มันแรงอย่างวะ โอ้โหยิงดีดเข้าแบบเข้าหัวผมมะเมื่อกี้นี้แม่งเกาะพังไปเลยฮะ โคตรเหี้ยเลย เอาเฮ้ยเอาวาร์ปหลบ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 ก่อนหลบก่อน เกือบตายแล้วมั้งนะ PT ซอ โอเคไปทางเดิมแล้วกันเผื่อมีคนเฮ้ยคนเกิดปะเนี่ย เอาเฮ้ยอยู่ไหน เอาเฮ้ยอยู่ไหนวะ อะไรวะเนี่ยทำไมผมมองไม่เห็นว่าไอสัตว์เอ้ยเกมหัวควายไอ้เหี้ย2 kill ไปแบบเนาะๆนะฮะ ไอ้เหี้ย แม่งแบบหันไปไม่เจอใครเลย <laughs> เวนมาก แล้วทำไมปืน Nether มันมีเอฟเฟกต์ หลุมดำด้วยวะ เฮ้ย หวัดดีโอ้โหมันไม่ตายว่ะ แล้ววิ่งกันอย่างไวเลยฮะชิบหาย เฮ้ยระเบิดระเบิดปาทำไมอะนายระเบิดนะฮะ ปัดโถปัดโถอะปัดโถเลยเนี่ยปาระเบิดเฮ้ย ขอแล้วกันแล้วบอกแบบเนาะเนาะโอ้โหโดนลั่นกลับมาฮะแบบนอนเนาะเหมือนกัน เฮ้ยตรงนั้น <laughs> โดดไม่ข้ามลั่นหัวแบบนอนเนาะไปดิไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ ไอ้คนนั้นน่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยมันหลบมุมว่ะ โอ้โหไอ้ทีมนั้นคือ19 kill ละผมแค่17เองอะ โอเคฮะลั่นหัวเนาะเนาะอีกแล้วนะ เฮ้ยเอายืนฟรียืนฟรีโอ้โหอย่างหวานเลยว่ะเจี๊ยบอ่ะบอกเลยฮะเอาให้จบเกมแล้วที่ผายจบเร็วมาก มาต่อกันอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะอีกตาหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ผมก็ใกล้จะเต็มแล้วฮะ SD card ผมเนี่ย <laughs> อัดได้แค่2ตาในคลิปนี้นะฮะ เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็เจอโอ้โหโดนลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปดิ <laughs> กูเนี่ย เฮ้ยชาโดหวัดดีได้เหมือนกันซะด้วยแต่เรา M นะฮะเราขั้น M แล้วนายเป็นปืนฟรีหรือเปล่าปืน1 diamond หรือเปล่า ไอ MSR ไม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะนี่ไง เดี๋ยวกันนะ เอาเฮ้ยใครยิงอ่ะใครแย่งกูไอสัตว์นี่ปะกูเกลียดเคี้ยปืนนี้มากเลยไอเคี้ยปืน มันดีไซน์ทุเรศมากเลยอะ <laughs> มันเหมือนบ้องแบบบ้องข้าวหลามอ่ะลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปดิ โอเคไปต่อไปต่อเลยเฮ้ยมีคนมากูฟังเสียงลั่นหัวอีกแล้วนะฮะแบบเนาะเนาะอีกแล้ว เฮ้ยลั่นหัวอีกแบบเนาะเนาะอีกแล้วโอ้โหลั่นหัวแบบรัวๆกูรีเลือดแป๊บหนึ่ง และ ขอดูหน่อยสิโอเคฮะอยู่ตรงนี้กันหนึ่งคน ตายไปเรียบร้อยอีกคนหนึ่ง เหมือนจะมาทางนี้หรือเปล่าอีกคนหนึ่งอ่ะผมว่าใช่วะ MSR นะฮะมาปะโอ้ยระเบิดระเบิด ลั่นหัวแบบเนาะเนาะแล้วก็โดนฆ่าเลย ระเบิดไปกินเลยมึง โอ้ยไม่โดนเหรอเฮ้ยได้ไง โอ้นายมัน ดวงทำจากอะไรนะฮะชิบหายมันรอดจากระเบิดด้วยเอาเฮ้ยคนนี้มัน warp มาได้ไง Gatling โอ้โหแม่งแรงเหรอมึงไอสัตว์ Gatling อะฮะ แบบเนาะเนาะไปดิสัตว์ โคตรเกลียดอะปืน Gatling อะแม่งมันแรงไง เฮ้ยผมกดนั่งทำไมเนี่ยเอาได้ kill ด้วย <laughs> แล้วก็รีเลือดนะฮะรีเลือดเอาได้ kill อีกแล้วได้ระเบิดนะฮะหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค อ๋อผมไม่ได้ดีกว่า เฮ้ยยิงใครเอ้า โดนล้านอ่ะอือหือ นี่ไงลั่นผมแบบเหนาะเหนาะอีกแล้วแล้วก็ฆ่าตัวเองตายโอ้โหไม่ทันหรือเปล่าเอาผมตกตายด้วยว่ะ <laughs> เออดีฮะดีดีดี ดีเลยดีเลย มา เฮ้ยแต่ผมนำอ่ะดีเฮ้ยตรงนี้มีคนอยู่โอ้เอาตายแล้ว <laughs> ไม่ โดนระเบิดเอาตายไปเลยนะฮะ ตรงนี้มีคนนี่ไง เอาเฮ้ยไอ้มีการแอบแล้วเหรอนายแอบเหรอนายอ่ะ เหมือนเนียนนะมึงอ่ะไอ้สัตว์ ตรงนี้ปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่มีคนแล้วฮะ <laughs> โคตรโล่งเลย อยู่นี่แน่ๆนี่ไง อือหือลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะไปดิ เย้ยเฮียเฮ้ยเกิดตรงนี้เลย โอ้ย เอาเฮ้ยเอาทำไมมันเดินแบบนั้นนะ <laughs> โอ้แม่งเซิร์ฟแหลกโอ้โหแก๊สลิงมันจะแรงเกินไปปะเนี่ย เออตายไปดิ ไอ้เหี้ยนี่ไงแก๊สลิง โอ้โหข้ามไปไม่ได้เลยฮะแม่งแรงเกินอะไอ้แก๊สลิงอะ แต่มึงเจอกูไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ แรงเหรอมึงไงสัตว์ทำเป็นโหดไอ้เหี้ยแก๊สลิง เอาเฮ้ยโดนลาดอีกแล้วกูขอรีเลือดเอาไม่ได้ฮะด้านหลังเข้า ตรงนู้นระเบิดไปกินเลย เอาโดนด้วย <laughs> ระเบิด sniper อ่ะ เออ มาตรงนี้ปะเนี่ย เรานำฮะอีกแค่คิวเดียวเองตอนนี้ โอ้โหโอ้โหทำไมมันยิงไม่โดนวะ อะไรวะเนี่ยโอ้ยบัดดี เอาเฮ้ยโอ้โหมีด โดนลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะไปดิ <laughs> เอาหรือเปล่ามึงง่ายสัตว์เหมือนรออยู่ไหนวะ กูจะตามล้างมึงไอ้คนนี้ไอ้ VY เนี่ย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะตรงนี้ไงเจอแล้วฮะ คนนี้ระเบิดไปกินเลยมึงจะตายปะเนี่ยระเบิดอะเฮ้ยกูเจอมาละ เฮ้ยไปไหนอะไปไหนไปไหน นี่ไง นี่ไงเหมือนหล่อครับ ก็โดนกูไปดิไอ้สัตว์ ถือว่าเสมอแล้วกันนะคนนี้นะฟันมาก็ต่อยกลับไม่โกงอะครับผมนะฮะ <laughs> แต่เขาแบบจะไปโพสต์ในกลุ่มว่าฟันไอ้เฮีย Dark Fox ได้วะเฮ้ยอย่างเงี้ย แต่ผมก็ต่อยคุณได้อะ แล้วไงฮะแล้วไง <laughs> ผมรู้ว่าคนไทยนะคนนี้ฮะ โอเคฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย